That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้มาพบกับผมปั่นแต้ Channel อีกแล้วนะครับเดิมมา มื้อนี้เข้ามาอยู่ในเกมยังผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมไปอยู่ในค่าย joker กันนะครับผมนะ มา นี่อยู่กับทุน200นะครับผม เจิบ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 เริ่มที่ bet 10 บาทพี่น้องไป ลุยกันเลยนะครับผม เจิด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 เราลองเปลี่ยนเกมนะพี่น้อง เบื่อโลมาแล้วนะครับผมพี่น้องลง10คลิปเรามิจะโลมาเนี่ย พี่น้องเบื่อกันนะครับผมนะมา เห็นเขาว่าเกมนี้มันแตกนะครับผมลองมันนะครับแตกว่าเขา free spin บ่ free spin บ่ free spin 6เทือพี่น้อง มาโอเคครับผมโอเคครับผมต้องผมก็มักมันได้ได้ free spin นี่อยากได้อันมันเป็นรูปปืน red dot นะ คืออยู่ครับพี่น้องบวกหลายนะครับผมนะ มา free spin 6เทือนะฮะ บวกฟรีโอเคหัวกะโหลกมาอยู่ได้เท่าใดเนาะผมก็เล่นมาเป็นไปได้เกมเนี่ยลองเบิ่งครับเอ้านี่ละที่ต้องการนะ red dot นี่ละ หยะขี่วะ มาเด้อ จัดไปนะครับผม red dot มาอีกแน่โอเคครับผม บวกเรื่อยๆครับบวกเรื่อยๆพี่น้อง ยกไปยกไปตามสไตล์ปั่นแต้นะผม เบิ้งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปั่นแต้ Channel ให้ผมเลยนะครับผมเด้อมา แล้วก็สำหรับผู้ใดนะครับผมประชาสัมพันธ์เลยนะครับผู้ใดอยากเล่นเว็บที่ผมเล่นนะครับผมนะอยากเข้าไปปั้นนะครับผมสิแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับผมสิปักหมุดไว้ให้พี่น้องนะครับเดิมมา พี่น้องเข้าไปปั้นกันได้นะครับผมนะเบิ้งคลิปผมแล้วก็เอาไปปั้นเป็นแนวทางได้พี่น้อง ผมมาสายบวกอยู่แล้วนะครับผม mega win นะฮะ งะขี่ครับผม500 บาทนะฮะ เหลือ free spin อยู่แม่นวะครับผมเนี่ยโอ้เหลืออยู่ครับอีก3เทื่อคุณนะ เชิบอุ้ยบักหนาม้ามาแล้วนะฮะหนาม้าไม่ได้ยั้งนะฮะ ได้อยู่ฮะบวกแล้ว ทุน200พี่น้องมาเบิ่งกันว่าไปเท่าไหร่นะครับคือเก่าแล้วผมเล่นตามสไตล์ผมแล้วครับ ได้ปุ๊บคือเศร้านะครับผมพี่น้องเล่นแบบมีสตินะพี่น้องนะ มา ยัดไป600แล้วเอาจะ เอาขึ้นเพิ่มไปเลยโอ้กดก่อนโอเคฮะพี่น้อง เอาจาก1,000พ่อ นะฮะทุน200 1,000 1,200พอแล้วนะครับผม บวกนิดๆนะฮะไว้กินข้าวกินปลาก็ว่ากันไป ผ่านมา bet 20แล้วตอนนี้พี่น้องไม่อีกวะ ต้องแดงอีกอันนึงนะพี่น้องจังใดนะอุ้ย super win พี่น้องโอเคพี่น้องบอยูมันดูเงินขึ้นนะครับ บวกมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้400โอ้พี่น้องครบที่เขาอยากได้พอดีนะครับผมนะมาโอเคมาอยู่มันละ bye bye